ส่งงานครับ HRV นะฮะ ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ ท่อใบหนึ่งนะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู learning รอบเดินเบาใหม่ นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ อ่ะ คันนี้จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ คันนี้ไฟติดรถมารถจูนไปแล้วนะฮะ เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ จูนกับผมไม่ได้แรงแค่คันเร่งนะครับ ไม่ได้แรงแค่คันเร่งเปิดรอบโชว์ เบิ้ลโชว์นู่นนี่นั่นนะครับ ผมจูนจริงทุกอย่าง นะครับ น้ำมันไฟทุกอย่างครบหมด นะฮะ จูนเกียร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ ไฟเพดานสวยอะ <laughs> Accord ไม่มีแบบนี้มั้ง Accord อันเบลอเทอร์เลย โอเค มา speed test เหมือนเดิมนะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ HRV มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ ปลดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ โอเค สักครู่นะฮะ อ่ะ ไป คันนี้ล้อสิบแปดนะ น้ำมัน อี ยี่ ท่อใบหนึ่ง อ่ะเดินแรงพอไหม HRV เดินแรงพอไหม ล้อโตโต body ใหญ่ๆ เดินแรงพอไหมจ๊ะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ HRV นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูนนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ Service Maintenance ที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ พี จูน รีแมพ Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ HRV โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ แก้งาน remap จากที่อื่น นะฮะ ล้อ สิบแปด นิ้วท่อใบหนึ่งปลดลิ้นหรี่ให้ครบๆ ขอบคุณครับ